สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ พี่เมย์ขายเสื้อถักนะคะ เสื้อตัวนี้รหัส Sale ศูนย์สองหนึ่ง เป็นลายดอกทานตะวันนะคะ เป็นการถักต่อดอกวงกลม วิธีการดูว่าลายเป็นลายต่อดอกวงกลมให้เราสังเกตนะคะ มันจะมี สี่ดอกเป็นสี่ดอกหลักแบบนี้ แล้วก็มีดอกเล็กเชื่อม เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อไซส์ใหญ่นะคะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า ลายเป็นลายดอกทานตะวันค่ะ สลับสี ไหมที่ใช้นะคะจะเป็นคอตตอนเงานะคะ เส้นขนาดเบอร์ยี่สิบ ราคาขายพี่เมย์ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วนะ ขนาดของเสื้อตัวนี้ รอบอกนะคะ หุ่นที่ขึ้นโชว์ตรงนี้รอบอก สามสิบสี่จุดห้า นิ้ว ก็คือประมาณ แปดสิบแปด เซน ตัวเสื้อนะคะ ขนาดของตัวเสื้อรอบอก หนึ่งร้อยสิบสี่ เซน ก็คือ สี่สิบห้า นิ้วค่ะ คนที่รูปร่างอวบๆใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เจ้าเนื้อหน่อยใส่สวยมาก ความยาวของเสื้อนะคะ วัดจากตรงหัวไหล่นะ ลงมาจนถึงชายเสื้อ ห้าสิบหก เซน รอบรักแร้ เสื้อตัวนี้เวลาใส่จะไม่รั้งนะคะ แขนเสื้อตรงนี้เวลาต่อมันจะต่อคล้ายๆกับปีกค้างคาว ความกว้างของแขนเสื้อตรงนี้นะคะ วนรอบ ห้าสิบหก เซนนะคะ อืม ความยาวของเสื้อ ห้าสิบหก เซน รอบรักแร้ตรงนี้ประมาณ สี่สิบแปด เซนค่ะ แล้วก็แขนเสื้อ สิบหก เซน ใส่ไม่รั้งนะคะ ตัวนี้ใส่สบายๆโปร่งๆ ให้ดูทรงเสื้อนะคะ อันนี้เป็นด้านข้าง แขนเสื้อก็จะเป็นลายดอกทานตะวันค่ะ ข้างหลังจะสูงกว่า ด้านหน้านะคะ คอ รูปร่างเจ้าเนื้อหน่อยใส่สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นเสื้อไซส์ใหญ่ รอบอกของตัวเสื้อคือ สี่สิบห้า นิ้ว วิธีสั่งซื้อก็คอมเมนต์มาตรง ความคิดเห็นตรงใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะคะ ช่องทางที่หนึ่ง หรือช่องทางที่สอง ตามไปที่แฟนเพจของพี่เมย์ก็ได้ หรือจะตามไปที่ไลน์ก็ได้นะคะ จะเขียนข้อมูลไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา เสื้อตัวนี้ถ้าต้องการถักเองนะคะ รหัสคลิปที่พี่เมย์สอนถักใน YouTube ก็คือ เอ็ม เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ เป็นเสื้อต้นแบบที่พี่เมย์ใช้ถักสอน ราคาที่พี่เมย์ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นเสื้อไซส์ใหญ่ค่ะ เป็นราคารวมส่งเรียบร้อย สนใจเสื้อตัวนี้ก็แจ้งพี่เมย์มาได้เลยที่ไลน์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ